สวัสดี FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทย วันนี้มาทานนะคะ ต้มกะทิ ต้ม ขนม ถั่ว5สีนะคะ ต้มกะทินะคะ แล้วก็มีแกงส้มผักรวมนะคะ แล้วไข่เจียวชะอมนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ให้ FC ทานนะคะ แล้วก็มี หมูทอดนะคะ ข้าวเหนียวนะคะ วันนี้เป็นอาหารเช้าของครัวไทยนะคะ มาทานกันนะคะ อันนี้ก็เป็น ถั่ว5สีต้มน้ำตาลนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ แล้วก็มีแกงส้ม หัวไชเท้านะคะ ผักรวมนะคะ แล้วก็มี ชะอมไข่เจียวนะคะ อันนี้เป็นอาหารเช้าของครัวไทยนะคะ น่าทานมากเห็นไหมคะ อันนี้ครัวไทยทำเองทั้งหมดนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ช่วงนี้ครัวไทยไม่ได้ถ่ายเห็นหน้านะคะ ครัวไทยไม่ค่อยว่างนะคะ ก็เลย ทำคลิปแบบนี้นะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ น่าทานมากเลย ขอบคุณ FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทย FC ในช่องที่มาชมช่องครัวไทยนะคะ ให้ครัวไทย มีกำลังใจทำคลิปนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ไข่เจียวชะอมนะคะ วันนี้อาหารง่ายๆนะคะทำไม่ยากนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ไข่เจียวชะอมทานกับแกงส้มนะคะ เข้ากันมากเลยค่ะ ไข่ชะอมนะคะ ช่วงนี้ครัวไทยตอบคอมเมนต์ช้านิดนึงนะคะ แต่จะตอบทุกท่านนะคะ ครัวไทยทำงานประจำนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ไข่เจียวชะอมนะคะ ทานกับแกงส้มดีมากเลยค่ะ อร่อยนะคะ เข้ากันมากเลยค่ะ เดี๋ยวครัวไทยจะจบลงแล้วนะคะ ขอให้ FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทย ให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ